รอ
เออหนึ่ง
โอ้ไอ้เหี้ย เรียบร้อยโดนแมนล็อกคอมไอ้สัตว์
ใช่เหรอ เอาดี
About to be setting
เอ็งเล่นเซิร์ฟอะไร
พี่ดีโดนแบนล็อกคอม
อย่าให้กดโอเคดิห้ามกดโอเคนะตอนโดนแบนล็อกคอมอ่ะ
มันเกิด
ให้เรากาออกเอ้ยให้เราพับพับ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ได้ทำไงอ่ะแล้วไม่มีหลักธงหลักฐานอะไรเลยเหรอ
ไม่ไม่กูอัดคลิปอยู่
ดีโทรมาแล้วเนี่ย
คลิปไม่ได้อยู่มาก โทรดิรับดิรับดิ
อัดคลิปไม่นานยัง
โอ้ยแล้วมันเป็นแอดมินเซิร์ฟได้ไงอ่ะ
ไม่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 ได้ตั้งแต่แรก
แล้วเป็นแอดมินเซิร์ฟได้ไงเนี่ย
โทนบอกดิ SmsZ นะครับคนดูพี่เนพี่เนเคยโปรโมทนะครับ
ไม่ได้ทำเปิดคอมใหม่ยัง
ก็ดูเอานะครับ SmsZ บิดเพื่อนทั้งเพื่อนผมไปสามร้อยมันได้หนึ่งเดิมพันกันเลยเหรอครับ
แอดมินเพื่อนมึงไงไอ้แค่นั้นอ่ะ
อันนึงครับพี่เนเคยโปรโมทอยู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ดูได้
แพ้แล้วล็อกคอมเพื่อเอาตังค์ไปด้วยอ่ะสามร้อยอ่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ
บอกแล้วว่านะมันเด็กแอด
เฮียมันหิวจริงนะแค่สามร้อย
ตอบตอบก่อนนะ
แล้วไม่มีใครอัดคลิปไว้เลยเหรอกูบอกว่าคอมกูอัดคลิปไม่ได้อ่ะ
กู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 จะบอกกูจะบอกมันมันปลดอัดคอมไม่ใช่นะ
โอ้เป็นแอดมินเซิร์ฟได้ไงวะมึงทำตัวอย่างงี้ไอ้ควย
ถ้ายื้อด้วยกูจะโดน
อะไรนะ
ด้วยอะ
อะไรนะ
โอ้ไอ้เหี้ยมันบล็อกมันบล็อกกูไปเลยโอ้มันเตะกูออกกลุ่ม
สัน
บล็อกอะไรดี
ยี่สัน
บล็อกวกเตะด้วยเหรอ
ไอดีโดนล็อกคอมวะ
มันบล็อกเพจกูไปแล้วมันมันให้กูทัก
มึงปลดล็อกคอมมันเฉยดิตังตังตังเพื่อนกูไม่เอาแล้วปลดล็อกคอมมันนี้
ไอ้น้องโดนล็อกคอมเดียววะเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ไงวะ
โอ้ยเกินไปว่ะเพื่อน
บอกว่าเล่นก็ศักดิ์ศรีมึงก็แอดมินทำไมมึงทำแบบนี้มามึงพูดดิทำไมมึงทำแบบนี้แอดมินมึงทำอย่างนี้วะ
แอดมินมึงทำอย่างนี้วะ
มึงหิวตังค์ขนาดนั้นเลยเหรอสามร้อย
มึงเอา test บ้างมึงเอา test บ้างมึงเอา test บ้างขอขอ test ขอ test ไอบอล
เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านมันก็ไม่ควรจะบิดอ่ะมันเป็นแอดมิน
ไอบอลมึงเอา test มา
ใช่พี่แม่งหิวตังค์จัดเลยแค่ตัวละครพวกผมสู้ไม่ได้เลยนะแค่ตัวแค่ถ้ามันมีตัวละครนี่คือห้าตัวลุมมันตัวเดียวยังไม่ได้เลย
พี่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 อ่ะพี่บิดใช่ปะอ่ะผมผมผมพี่แป๊ะเนี่ยผมผมเพจพี่แป๊ะสามโพเนี่ยอ่ะพี่จะเอาไงอ่ะอยากให้เซิร์ฟเสียเสียหายปะล่ะ
กูโดนล็อกคอมเลยเฮ้ยกูโดนไปด้วยเลยเฮีย
เอาดีๆอ่ะมันล็อกคอมมึงด้วยเหรอ
กูเข้ารหัสอะไรเนี่ย
อ่ะมันล็อกคอมมึงด้วยเหรอ
เออ
โอ้
เอ้าเฮียแล้วกูเข้ากูเข้ารหัสยังไงเนี่ย
อ้าวแล้วเพื่อนมึงนะมึงบอกเพื่อนมึงมันยังโลมันยังไอ้นี่มึงอีกเหรอ
ยังไอ้นี่มึงอีกเหรอ
เออเพื่อนกูไอ้เหี้ยเปิดเซิร์ฟไปกัน
แล้วมันจับมึงได้ไหมนะ
มึงได้ไหมนะ
ทำแบบนี้แล้วแต่นะครับ
ได้เฮียบอกบ่อยเกินไม่คือแกเลยเฮียกูเกลียดไปลง
ไม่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 ต้องมาทำอย่างนี้
แย่ว่ะ
แอดได้ไงอ่ะ
เออทำไมมันแย่จังอ่ะ
ไม้มันต้องเข้าไปไม้เดี๋ยวโดนแบนมึง
ไม่ไม่กูลบที่กูลบไปแล้วกูลบไปแล้วกูอัดคลิปอยู่เนี่ยกูทำอัดคลิปอยู่
เออเดี๋ยวค่อยไปให้พวกพี่เนพี่เตอร์พี่เตอร์เขาประจานแม่งไอ้เหี้ย
อย่าเข้าเซิร์ฟมันอย่าเข้าเซิร์ฟมันอย่าเข้าเซิร์ฟมันกูโดนล็อกคอมแล้ว
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา
ตั้งแต่กูเป็นแอดมินมากูก็ไม่เคยเจอแอดมินอย่างนี้นะเว้ย
เอาไงเพื่อน
ไอ้ไม้ไอ้ไม้มึงไอ้นี่เลย
โดนล็อกคอมกันเพื่อนไอ้กล้วยอย่าเข้าเซิร์ฟมันไอ้กล้วยไอ้กล้วยอย่าเข้าเซิร์ฟมันกล้วย
กู ลบเซิร์ฟมันไปแล้วไอ้สัตว์ออกแล้ว
ไปแล้วไอ้สัตว์ออกแล้ว
ทำไม
กูโดนล็อกคอม
แล้วอ่ะ
แล้วมึงไปเล่นทำไมอ่ะ
มึงมีเทสปะไอ้บอลมึงมีเทสปะ
ไม่มีไม่มี
เมื่อกี้มึงเข้าไปคุยอะไรกับมัน
ล้างวินโดว์ใหม่ดิ
กูกูกูต้องไปลง Windows ใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ฮะ
ล้าง Windows เลยล้าง Windows ล้าง Windows
เดี๋ยวเดี๋ยวล้าง Windows เดี๋ยวใช้ Windows ปลอมเอา
ไม่กูมี Windows แท้อยู่
มึงมีไดปะ
อ่ามีมีเป็นแผ่นเป็นแผ่นกูเป็นแผ่นใน Windows เป็นแผ่น
ไอดี
พี่เนเลยอย่างเงี้ย
พี่เนเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ไม้มึงเอาคลิปให้พี่เนเลยพี่เนโปรโมทมาบอกตามพี่เนมาแล้วแอดมินเป็นอย่างนี้ครับ
แอดมินเป็นอย่างนี้ครับ
เออ
ไม่พี่ยิวก็มีเดี๋ยวกูส่งให้พี่ยิวด้วยให้พี่ยิวช่วยหน่อยนิดหน่อย
ไม่ครับที่เราเอ่อเด็กโดนล็อกคอมเลยแอดมินเซิร์ฟนั้นบิด
ทั้งดีเอ้ยทั้งทั้งเน
ทั้งเน
ทั้งยิวทั้งพี่เติ้ลเลยสัตว์เดี๋ยวแม่งเจอ
เลยสัตว์เดี๋ยวแม่งเจอ
ไอ้เกอร์แล้วแล้วแล้วให้กูทำไงตอนนี้
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไอ้ดียังไงอะดีได้ไหมอะสรุปโดนล็อกไหมน่ะ
ไหมอะสรุปโดนล็อกไหมน่ะ
ไอ้ดีก็น่าจะโดนไม่ต่างจากกู
ไม่ได้วะกูใส่รหัสไว้ทำไมเข้ารหัสไม่ได้
มึงกดลืมรหัสผ่านดีดี
มันโดนล็อกไงโดนล็อกเหมือนกัน
ไม่มีเหี้ยกดลืมรหัสผ่านเหี้ยเลย
ไม่ได้เลย
ว่าปะเนี่ย
ไม่มัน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 มีในไอ้ที่ก่อนที่กูอันนั้นมันบอกว่าเวลาลืมรหัสผ่านมันจะมีเออขึ้นแจ้งเตือนเนี่ย
มีเหี้ยอะไรอันนี้มันโดนล็อกคอม
เออกูลืมกูขอโทษ
ที่รหัสคอมก็แล้วกูต้องทำไง
เอ็ม
ไอ้เหี้ย
โคตรชั่ว
ฮะก็ก็
นึงเดี๋ยวผมจัดการให้
บิดตังยังพอว่าได้แล้วแต่เอาเซิร์ฟแต่มันล็อกคอมนี่มันเกินไปเลยเฮียมันเกี่ยวอะไรวะ
มันเกินไปเลยเฮีย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดนกูแฉเหี้ยเหี้ย
ทำตัวอย่างนี้โอ้โหหากินไม่ขึ้นหรอกเฮีย
กลุ่ม
แอดมินอย่างนี้
นี่พี่
ไม่แล้วถ้ากูไปโพสอะไรมันได้ปะ
ถ้ากูไปโพสอะไร
แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้เข้าเซิร์ฟมันมันจะ
ระวังมันจำไอพีระวังมันจำไอพีระวังมันจำไอพี
แค่เน็ตแค่เน็ตเข้าไปในกลุ่มหรือว่าเข้าไปอะไรมันก็ได้เพียว
แต่มันไม่รู้ไงว่าเราคนไหนของกลุ่มไงถ้าเราไม่ได้ไปโพสอะไรใช่ปะ
ถ้าเราไม่ได้ไปโพสอะไรใช่ปะ
ชิบหาย
แล้วไอ้กล้วยมันรอดจากดงส้นตีนมาได้ไงเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ
โอ้ถ้าโอ้โหดีดีนะที่กูไม่ได้ไปอะ ถ้ากูไปกูด่าแหลกมัน
เดียวแน่ถ้าอยู่ในเซิร์ฟ
กูโดนคนแรก
ไอ้ไม้กำลังเข้าไปด่าพอดีเลยกำลังโหลดเซิร์ฟเขาไปด่าดิรออะไรอ่ะ
โดนตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยมั้งไอ้เหี้ย
ไอ้ดีเอ้ยดีไอ้ดีไหนวะ
นี่นะครับ
ไอ้ดีพากูโดนไปด้วยเหี้ย
ปีสามร้อย
ไม่ใช่หรอกแต่เพื่อนมึงมันก็ไม่น่าทำแบบนี้เกินไป
แค่พากูโดนไปด้วยเลย
มึงถ่ายรูปมาดิถ่ายรูปมาดิ
เออเหี้ยดี
ถ่ายรูปล็อกคอมมาที่ไหนมา
ถ่ายรูปมาดิ
ไม่แชร์
เอาสายออกมาครับ ไม่เดี๋ยวใช้ Windows ปลอมไง ไหน
วิดีโอปลอมยังไงล่ะเหี้ย
ไม่ไม่มึงมึงมึงถ่ายรูปมาดิถ่ายรูปมาดิถ่ายรูปมาดิ
ถ่ายรูปหน้าจอโทรศัพท์มึงอะถ่ายรูปที่โดนล็อกคอมมา
บ่นเติมนี้นะครับ
อืมไปหาโหลดว่าว่าแล้ว
ไอเซิร์ฟเอสเอสนี่ป่าวะ
SmsZ
ที่ไม่เนโปรโมทวะ
ใช่
เออใช่นี่เลย
โปรโมทอะ
นี่เลย เดี๋ยวนี่เลยนะนี่นะครับภาพที่โดนล็อกคอมมิสัตว์
แต่พี่เนเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกเขารับงานไอ้เหี้ย เรียบร้อยอ่ะ โอ้โหแอดมินแม่งเกินไปอะล็อกคอมอ่ะ กูเตะออกจากเซิร์ฟบิดเงินนี่พอเข้าใจนะไอ้เหี้ยแต่เตะออกจากกลุ่มเงี้ยแต่ว่าล็อกคอมมันทำเกินไปอ่ะ
สองคนเหรออโยด้วยปะ
ใช่ ไอโยไม่โดนไอไอ ไอโยโดนเหรอ
โดนดิก็บอกว่าโดน
ถ่ายรูปมาถ่ายรูปมา
สามคนเลยเหรอไอโยก็โดนเหรอ
ไอโยโดนได้ไงอ่ะ
โดนดิก็ไปพูดกับมันดีๆในเซิร์ฟอะบอกว่าบิดทำไมบอกว่า
โอ้โหโอ้ยที่นี่มันไม่ฟังหน้าไหนทางนั้นเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไม่รู้เราเข้าไหน จัด ลงรหัสไว้ไม่ ไม่ได้
ไม่น่าไปเล่นเลยเซิร์ฟนี้เอง
ผมไม่ผมไม่
เราก็ไม่รู้นะว่าใครจะเป็นเนาะอย่างว่า
ไม่รู้ ผมแค่หา
โอ้มันลบโพสต์กูเลยเฮีย
ไม่โดนมัน
เซิร์ฟนั่นเน่าโล
ไอไอโยถ่ายถ่ายหน้าจอไว้ดิโย
เฮ้ยมันติด
ถ่ายลงลงไม่ได้ใหม่แล้ว
ไอโยเองลง Windows ใหม่แล้วเหรอ
อืมเดี๋ยวถ่ายให้
ไอโยโยโยส่ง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 ได้ลง Windows มาดิ
เราเราโหลดเสร็จก่อนเราโหลดเสร็จก่อน
เรียบร้อยลง Windows ใหม่
เรียบร้อยฮะ
สามคนนะครับ
อ่าเฮียมันมันเตะกูออกกลุ่มด้วย
อันนี้เหรอว่าเพื่อนมึงอะมึงนับมันมึงนับมันเป็นเพื่อนได้ไงวะในใส่แบบเนี้ย
กูไม่ได้โหลดเซิร์ฟมัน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 จ่อไอพีเข้าถึงเขาอะ
เออเดี๋ยวกูบอกให้ไม้ทำให้อ่ะบางไม้รู้จักปะ
บางไม้
ทำอะไร
แล้วอ๋อบางไม้อ๋อ
โดนเพื่อนกู
รู้จักรู้จัก
ทำไมมึงจะให้มันทำอะไรให้
มันทำรูปก็เป็นบางไม้อะทำรูปทำเฮียอะไรทำตัวละครเป็นหมดเลย
บางมิวอ่ะมึงรู้จักบางมิวปะคนคนที่จะทำเสื้อสงกรานต์ในพิกเกอร์อะ
สุดนะ
มึงหามึงหาทำอะไรก็ได้ที่ยิงเซิร์ฟมันไหนสัตว์ให้เซิร์ฟมัน
เจอกันเอฟ
แบบว่าเซิร์ฟไม่หายไปเลยอ่ะ
เอาเงินมาดิร้อยห้าสิบ
กูไม่อยาก stream ด่ามันไว้เฮีย
เดี๋ยวยิงให้
ยิงนะมันมันมันเซิร์ฟมันจะปิดนานนะพี่
ดับอะ
ก็เงินแค่สามร้อยหิวจัดเลย
ถ้าไม่เหนียวนะ
เต็มเยอะวะ
แต่ถ้าเช่าใครเหนียวก็ยิงไม่เข้า
มันมันบอกว่าหมันเคี้ยวมานานแล้วด่ามันด่ามันยังไงวะไอ้เฮียกูด่าแบบด่าแบบนิดเดียวด่าแบบ
สองเอสก็พอหมดนะครับ
แล้วแล้วกูอ่ะกูไปด่า
เออมันแล้วมันก็บอกใช่ไหมว่าชอบผมชอบโดนด่าด่าไปเถอะใช่ปะ
ตอน
ใช่
กูไปด่ามันตอนไหน
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไอ้เคียนี่มันไม่เกี่ยวเลย
ข้ออ้างของมันไอ้เหี้ยแอดเทีย
เซิร์ฟไหนวะเซิร์ฟเอสเอสใช่ปะ
มันมันมันมีแบบ
เอส เอ็ม เอส
แบบล็อกคอมแล้วแล้วไอ้
เซิร์ฟที่ยังไปเล่นวันนั้นน่ะนะ
ใช่ก็เซิร์ฟพี่ปิดพี่เซิร์ฟพี่ทำอะไรพวกผมไม่รู้จะเล่นอะไรไงไอโยมบอกว่ามาเล่นเซิร์ฟนี้เป็นแนว เอ็ม เค ยิงกันสนุกสนุกผมก็เลยโหลดมาเล่นกัน ไปไปมามาเจอเด็กแอดปากดีไงพวกไอดีก็เลยท้าหนึ่งหนึ่ง
เออเอา
ท้าหนึ่งหนึ่งปุ๊บแล้วมันแพ้ไม่ยอมโอนตังมาให้สักทีแล้วทีนี้มันมันก็บอกว่าไหนๆแล้วก็ให้เล่นอีกไปเลยไอดีก็บอกว่าผมขอตังค์คืนมาก่อนหกร้อย
ไอโยโย
แล้วมันก็บอกไม่ให้แล้วมันก็ดีดออกจากเซิร์ฟดีออกจากเซิร์ฟปุ๊บเตะเดียวจากกลุ่มล็อกคอมไม่ดี
โยโยโย
เรียบร้อยเลย
ว่าว่า
แล้วก็บิดตังค์ไปด้วย
วินโดว์ใหม่นานปะ
ไม่นาน
กี่กี่ชั่วโมงอะ
ประมาณสิบนาทีได้สิบสิบห้านาทีอ่ะ
มันมันแล้วเรากูจะลงวินโดว์ใหม่กูต้องทำไงเนี่ย
ต้องมึงต้องไปซื้อแฟลชไดรฟ์มา
แหมมึงไงกูกูมีแต่แผ่น
ไอบอลไอบอลเราทำตามกูเราทำ
ซีดีอะ
นี่คือเพื่อนผม
กูมีแต่แผ่นกูมีแต่แผ่นซีดีอะ
แต่ตอนนี้กู
เฮ้ยเดี๋ยว
ลองใส่ก่อนเพราะว่า
มันมันมันทำแบบมันมันเงินสามร้อยเพราะว่าแล้วมันแบบมันมีตัวละครกันมันอันนี้เหี้ยเด็กแอคกันหมดเลย
ไอ้ดีดีดีกูมีแต่แผ่นซีดีมันทำได้ปะ
โอ้ยไม่ต้องใช้เหี้ยทั้งนั้นแหละกูทำให้แป๊บนึง
ไอ้ไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ย
มึงเจอกูครับ SmsZ ลุยเฮียปิดตังค์เพื่อนกูไง เดี๋ยวกูทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ช่วงนี้คลิปไม่ยิ่งไม่มีลงอยู่แล้ว เดี๋ยวกูทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้นะครับ ก็เอาไปเม้นด่าไปเม้นเฮียอะไรกับมันได้นะครับ บิดตังค์สามร้อย ปิดตังสามร้อยสัตว์
บอกพี่เกอร์ดิ
อะไรนะ
เอ้ยดูเอาเอามึงเอาชื่อวอลมาดิ
กูยิงเติมให้
มึงมึงเอาชื่อวอลมาดิ มึงเอาชื่อวอลดิไอ้ดิ
ไอ้ดีเอาชื่อบอลมาดี
โอเค
อะไรครับ SmsZ ไอ้สัตว์ โคตรเสียว สุธินันท์ลอยสุวรรณ สุธินันท์ลอยสุวรรณ
เฮ้ยนี่ไงนายขมขนมหวานเนี่ยไอไอไอหนึ่งหนึ่งแต่ละร้านเนี่ยคือไอ้เชี่ยเนี่ย เฟซมันเนี่ย
ไหนส่งมาดิ
โอ้โหมึงดูมันเด็กแอดไหมอ่ะมึงดูดิเซตพันไม่อยู่สี่เซตอ่ะมึงคิดดูดิ
อืม
โอ้โหสภาพไอ้เหี้ยบอก อืมกุดแม่
การรวย การรวยการรุ่ง แต่บิดตังสามร้อย เติมจะไปต่อไงล่ะคราวเนี้ย
เออ คอยดูเซิร์ฟมัน
พรุ่งพรุ่ง
ไอสัตว์
เอาง่ายๆพรุ่งพรุ่งนี้เนี่ยพวก
เติมคุณจะไปต่อ
พรุ่งนี้ไอ้พรุ่งนี้พวกพวกมึงอ่ะไปซื้อแฟลชไดรฟ์แล้วก็พาแล้วก็ไปร้านเกมกันอ่ะแล้วก็ไปไปโหลดไอ้ที่โหลดลงไม่โดนในใส่แฟลชไดรฟ์อ่ะไม่ถึงสิบนาทีอ่ะแค่นั้นแหละมันก็มาลงในคอมใหม่เลย
สุธินันท์ลอยสุวรรณ มึงโทรไปหาเบอร์แม่งดิ
ไม่เซิร์ฟมันอันนี้นะเว้ยแบบมันไม่ต้องกดอะไรคือแบบแบนปึ๊บแล้วคอมเลยอ่ะ
มีคนลบหนึ่งนะครับ คนเอ้ยผมไม่มีคลิปลงไงผมก็เลยทำคลิปแฉเหี้ยนี่แล้วกัน มีคนขอรายการแฉผมมาเยอะมากเยอะพอสมควรเลยนะครับ ในเซิร์ฟไอ้อ้วนเนี่ยแหละ ลบหนึ่งทีแรกจะโหลดไม่เล่นละเหลี่ยมเยอะไปครับผมลบหนึ่ง
โอ้ไอ้เหี้ย
ปากดีก็โดนไป
ที่มีที่ที่มี
อันนี้โดนจริงนะครับอันนี้โดนจริง
โปรโมทเซิร์ฟจริง
โอ้โห โพสถูกลบออกแล้ว
คืออะไรโพสต์อะไร
โพสที่บอลโพสนะ
ไอ้บอลโพสต์ว่าอะไร ซื้อเอาดิกี่บาทเองจากไดเซเว่นมี มึงก็ ไอ้นี่เลยสร้างเซเว่นใกล้ๆบ้านมึงเลยแล้วก็ซื้อแฟลชไดรฟ์เอา
มึงซื้อแฟลชไดรฟ์มามึงต้องมีโค้ดด้วยนะไม่มีมันก็ลงไม่ได้นะ
ไปร้านง่ายกว่าเหรอ
ผมลบเซิร์ฟเหมือนกันนะครับ
เอ้ยถ้าถ้าฮาร์ดดิสก์พังมันจะเป็นไรไหมวะ
ผมถาม เกิดเรื่องอะไร อ๋อเรื่องติด
ที่มันบอกว่าด่าๆแล้วมันเคี้ยวเนี่ยมันมันหมายถึงไอ้บอลหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่
ก็ไอ้บอลมันบอกไอ้เหี้ย
หรือ ด่า
ไม่
สัตว์
ไอ้
เป็นไรครับ
ไอ้สัตว์สัน
แอดมันโง่ไง
แก้หน่อย
มึงเล่นเกมบางทีอ่ะไอ้เหี้ยกระจอกจัดเลย
อืมตรงมันโดใหม่มาเท่าไหร่วะ
สามร้อยไปซื้อแฟลชไดรฟ์ไม่ดีกว่าไม่ถึงสามร้อยด้วยซ้ำไปเวลามันโดนหรืออะไรมันจะได้ลงได้อีก
อืม
ครับรอปิดสามร้อย
มันบอกชอบคนรวยอ่ะไอ้เหี้ยมันยาวอ่ะ ว่ามันน่าหมื่นปะ
เอาดูนะครับเป็นเงินสามร้อยอ่ะ เต็มที่
ซื้อขยะ ไปยกดิสเลยเฮียดีเยอะเกือบยกดิส เดี๋ยวกูถามไอ้ไม้ให้ว่าว่าไอ้ไม้มันยิงเซิร์ฟยังไงเดี๋ยวกูถามมันให้
ดีดีดี
อะไรเนี่ย
ผมเอามาตัดรูปนะครับที่ผมบันทึกไว้
ดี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 
หนึ่งหนึ่งกับใครอ่ะ
ว่าไง
ดี
ว่าไง
อ๋อเข้าเซิร์ฟเฉยๆ
ได้ได้
โอเคนะครับ
เป็นไงได้ยังตอนเนี้ย
หรือว่าหนึ่งหนึ่งกับพี่
โอเค
ไม่
อ๋อ
โอเคเจอกันพี่
ถ้ากูจะถ้ากูจะรีกูรีได้แล้วเนี่ยแต่กูยังไม่ทำ
ผมกำลังเข้าเซิร์ฟ
โดนแน่